ฮัลโหลพี่โน่พี่เป็นไงบ้างพี่
เออกูกำลังทำตัวอักษร ทรี ดี อยู่ จริงๆมึงไปนอนก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวกูโทรไป
อ๋อไม่เป็นไรพี่ผมกำลังนั่งทำไฟล์ขายงานตัวใหม่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะงานมึงนี่มีทำ ทรี ดี หรือ After ไปเนี่ย
จะเหลือพี่ถ้าได้งานนี้เตรียมรับช่วงต่อได้เลยนะ
โอ้โหไอ้เชี่ย
โอ้โหไม่ดีเหรอพี่งานต่อเนื่อง
มันก็ดีแต่กูสามสิบแล้วไง
<laughs>
สมัยก่อนกูฟิตๆเหมือนมึงเนี่ยแหละพอยี่สิบเจ็ดนะนอนน้อยแล้วแม่งปวดหลัง มันเริ่มมันเริ่ม
เกี่ยววะพี่นอนน้อยแล้วปวดหลัง
เออมึงไม่เชื่อกู ตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่
<laughs> ยี่สิบสามพี่
โอ้โหยิ่งมึงเป็นผู้ช่วยด้วยนะกูให้ยี่สิบหกเลย
เฮ้ย ปวดหลังอะนะ
มันจะมาก่อนรอบหนึ่งเออแต่แล้วแต่เคสนะบางคนแม่ง
เอ่อพี่โน่พี่
อ่ะ
มีอัปเดตใหม่จากพี่ต้องพี่ แกฝากลบเสาตรง running shot ที่รถวิ่งตรงสะพานนะครับ
โห อืมงั้นกูต้องขอเวลาสักสองวันว่ะ
พรุ่งนี้ไปขายลูกค้าแล้วไงพี่ มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะครับจากทรง
มึงไปขายกี่โมงอะ
เอ่อบ่ายโมงครับพี่
คือมึงไปถามพี่ต้องให้หน่อยได้ไหมว่ามีอะไรที่แบบสำคัญสำคัญก่อนไหมที่อยากให้ทำอะเพราะมึงเข้าใจกูป่ะคือกูทำงานไม่ทันจริงๆว่ะ เพราะนี่กูต้องทำเทคแล้วก็ปั้น
ครับ
ทรี ดี ใช่ไหม
ครับ
ไอเทคอะไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ ทรี ดี อะมันใช้เวลาแล้วก็มึงอย่าลืมด้วยว่าแม่งต้อง render
โอเค
เอองั้นมึงลองถามพี่ต้องให้ดูหน่อย เออคือมึงเข้าใจกูใช่ไหม
ครับครับได้ได้โอเคนะสักครู่หนึ่งพี่
อืม เออว่าไง
เขาบอกมันสำคัญหมดเลยว่ะพี่
กูว่าแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย
<laughs> เขาบอกว่า
อืม
ไอ้ทีดีตรงตึก เอ็น ซี นะพี่วางเป็นโครงก่อนก็ได้แต่ว่าเสานี่แม่งสำคัญเพราะว่ามันถ่ายติดมาเดี๋ยวงานไม่คาบ
อ๋อ
แล้วก็ลูกค้าเจ้านี้แม่งละเอียดด้วยพี่
อืม คือวางโครงแม่งก็ต้องใช้เวลาด้วยไง แต่เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูน่าจะได้อยู่
เอ่อ โอเค เอเจนซี่บอกว่าลูกค้าเฮียบจริงพี่
ลูกค้า product อะนะ
ใช่พี่จริงๆวันถ่ายฉากโคลนนะพี่รถแม่งวิ่งไม่ไปด้วยนะ
อ้าวเหรอ
แล้วคือเขาโฆษณาด้วยไงว่าตัวนี้แรงเคลื่อนมันวิ่งที่ไหนก็ได้
แล้วสุดท้ายมันวิ่งได้ปะ
แก้หน้ากองดิพี่สุดท้ายทีม art ไปกางฐานแล้วก็เซ็ตโคลนต่ำๆให้รถมันวิ่งได้อะพี่
ชี้อย่างเดือด
เดือดดิพี่โอทีแม่งเพิ่มไปเกือบสี่ชั่วโมง
คือจริงๆกูเพิ่งทำหนังรถมาเนี่ยให้อีกเฮาหนึ่ง
เอ้าเหรอ
คือก่อนมาทำงานนี้เลยเนี่ย ทำไออีซูซุ กูก็ไปออกกองมีฉากโคลนฉากทรายเหมือนมึงเลย
ทำไมพี่ รถวิ่งไม่ไปเหมือนกันเหรอพี่
คือรถแม่งแรงมากเว้ยมึงนึกภาพตามนะ
เดี๋ยวนะอันนี้อีซูซุตัวไหนนะ
ดีแม็ก ดีแม็ก
อ่ะฮะ
คือกล้องที่ถ่ายอยู่อะแม่งห่างประมาณห้าเมตรใช่ไหม
อืม
และทีเนี้ยล้อรถแม่งสลัดโคลนมาโดนเลนส์กล้องเว้ย
โอ้โหอันนี้แรงจริง
เชี่ยปะ
ค่าเลนส์กล้องนะ
แต่ที่สำคัญนะเว้ย ลูกค้าแม่ง น่ารักด้วย
คือมีเรื่องเซอร์ไพรส์คือไองานตัวใหม่ที่ผมกำลังเรียงไฟล์อยู่คืองานอีซูซุพี่
หืม จริงเหรอหนังรถอีกแล้วเหรอ
ใช่ ที วี ซี สามสิบ sec พี่
เออ แต่อีซูซุ ค่อยน่าทำขึ้นเยอะ
เป็นคืนที่ฝนตกเปลี่ยนไป
เว้นพี่ต้องจะ
ไม่เหมือนเด
เออแกกูเยอะ
ิ
เดี๋ยวนะเสียงเป็นไรอะ
ม เป็นคืนที่ฉันสบตาเธอกี่ครั้ง แต่ในใจก็เปียกจนชุ่มช่ำ ไปทั้งตัว